เนี่ยลุมยิง อย่าให้ฮอยิงมั่วนะ แนะนำอย่าให้ฮอมันยิงมั่วนะ ยิงโอ้ my
Oh my god!
โอเคท่านผู้ชมนะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับ คลิปนี้เนี่ย แข่งขันทางเรือนะครับ ผมอัดไว้นานแล้วล่ะ อัดไว้ตั้งแต่วันที่สี่ธันวานานมาก และผมยังไม่ลงสักที โอเค ซึ่งนะครับ ผมจะมาบอกเลยนะครับ คือว่าเซิร์ฟหลักเนี่ย มันเปิดมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่ะแต่ณตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค คือแบบต้องไปอัปเดตตัวเกมนะครับเขาให้เปิดให้อัปเดตแล้ว ซึ่งอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าทำไมผมไม่พูดถึงที่ว่าเข้าไม่ได้ คือว่าคลิปนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่สี่ธันวาก่อนที่เซิร์ฟจะเข้าไม่ได้ก่อนที่อัปเดตเซิร์ฟแล้วมันเข้าไม่ได้นี่แหละโอเค คือว่าเซิร์ฟณตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ต้องไปอัปเดตอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็โชคดีนะครับ โอเค ก็เข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ ก็ จะว่าไงดี โอเค intro มาได้เลย อ่ะอ่าโอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ่อเจมินิเจเหมือนเดิมนะครับขอโทษที่ผมไม่ลงคลิปมานานมาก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 เกือบจะสองสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ เออ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมนะครับ ผมก็ต้องไปเรียนเหมือนเดิม ชิดไหมล่ะ เออ แล้วก็ คลิปส่วนใหญ่คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปเซิร์ฟทดลองใช่ไหมล่ะ อืมแต่มาวันนี้เป็นคลิปแข่งขันนะครับ ขอไปที่ผมอัดคลิปแข่งขันใหม่มาเนี่ย ผมอัดไม่ทันนะครับ แต่วันนี้ผมมีโอกาสมาอัดแข่งขันทางเรือ ใช่ทางเรือ
No.
เออทางเรือทางเรือ ซึ่ง ขอบอกนะครับ ทางเรือนี้ก็ผมเคยทำไปแล้ว ประมาณสามซีสองถึงสามซีซั่นผมดูซีซั่นดีกว่าเพราะว่ามันจบไปก็เท่ากับหนึ่งซีซั่นใช่ไหมล่ะ ซึ่งผมทำไปน่าจะเป็นสองซีซั่นนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วล่ะที่แข่งขันเรือมาทีหนึ่งเนี่ยก็นานนะครับ แข่งขันเรือเนี่ย โอเค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการชนะนะครับ ซึ่งผมแพ้ส่วนใหญ่นะเห็นได้เลย แพ้ไม่แพ้เพราะอะไรหรอกแพ้แม่งเวลสูงมากแถม อัพเยอะกว่าผมตั้งหลายเท่า ใครจะไปสู้ได้วะ เออ ซึ่งผมเนี่ยอัตราชนะอัตราเงินเยอะ ซึ่งไม่แปลกที่ผมจะเจอพวกเราคน ที่มันได้เหรียญกัน หรือคน ก็อย่ามาหาว่าผมโหดนะท่านผู้ชม พวกที่คนที่หาว่าผมโหดเนี่ย ผมไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น โอ้โห ผมไม่โหดหรอก ถามจริง ๆ ถามตรงๆว่า เห็นว่าแพ้ปั๊บ เห็นว่าผมแพ้ปั๊บ มีคนหาว่าไอ้นะ มีแต่คนหาว่าไอ้นะ ผมเล่นกากเหรอหืม เขาบอกไงครับ ผมไม่เป็น pro player นะ ผมไม่ได้เป็น pro player ผมแค่เป็นคนเล่น Art of War ธรรมดาทั่วไป เป็นผู้เล่นธรรมดาทั่วไปที่ชอบทำคลิป Art of War นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ แต่ก็บางคนเนี่ย แล้วก็ส่วนใหญ่เทคนิคการเล่นของผมเนี่ย ก็ผมก็รู้จักการเล่นรู้จักการใช้เทคนิคนะครับ ไม่ใช่ถือว่าผมไม่รู้เรื่อง ผมโหดเพราะว่าผมรู้วิธีและรู้วิธีการอัพนะทุกอย่างอยู่ที่การอัพและเทคนิคการเล่นนะครับ แต่ในเซิร์ฟปัจจุบันเนี่ย แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟทดลองนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่เทคนิคและแนววางแผนทั้งหมด แต่ถ้าเกิดอยู่ในเซิร์ฟปัจจุบันนะ การอัพด้วยนะครับ แล้วก็ทักษะซึ่งทักษะผมไม่เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาคนนี้ใช่ไหม เออ เออคนนี้แหละคนนี้แหละเวลเดียวกันก็จริงแต่แม่งโหดเหี้ยมเหลือเกิน
Okay.
โอเค อ๋อเสียงดังเกินไปโอเครถมาโอเคคันน่าจะได้อยู่นะโอเคซึ่งในโหมดทางแข่งขันทางเรือนี้เขาได้เพิ่มมา map map มาใหม่ประมาณสาม map นี่แหละถ้าจะไม่ผิดโอเค มาดูกันเลยนะครับนี่ ทุกอย่างอ่านี่คือเทคนิคการเล่นนะครับนี่คือบุ๊บพลังไฟฟ้าปั๊บผมเน้นขึ้นชั้นสองให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเอาเรือลาดตระเวนไงล่ะ โอเครีกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคงั้นก็ส่งทหารราบไปเก็บทรัพยากรซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปเก่าๆนะคือแบบทรัพยากรทางบกเนี่ยจะเยอะกว่าปกติเพราะว่า เขาตัดทรัพยากรทางน้ำให้เป็นแต่จุดทางน้ำนะ ให้เป็นจุดทางน้ำซึ่งในจุดทางน้ำเนี่ยถ้าคือยึดจุดทางน้ำได้จะได้ทรัพยากรตั้งสามร้อยทางบกก็อยู่ที่สามร้อย สองร้อยก็ถือว่าดีนะ อ่าสังเกตได้เลยครับผมชั้นสองปั๊บและนี่ไงผมสร้างทันเห็นไหม ผมสร้างทันนี่สร้างทันจริงๆด้วยเออเออ นี่คือวิธีการสร้างของผมนะครับ นี่เพราะไซส์ที่ผมสร้างเร็วเพราะว่าผมอัพที่มันเขียนว่าไอ้นะ เอ่อการปรับใช้งานของศูนย์บัญชาการนะผมตันตามเวลแล้วแหละแล้วก็ลักษณะผมก็อัพความเร็วตันเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าสำหรับเวลต่ำเนี่ยแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมทักษะจำเป็นด้วยล่ะทักษะจำเป็นด้วยล่ะทักษะมันจำเป็นด้วยผมว่าทักษะแต่ว่าปรากฏว่าทรัพยากรไม่พอที่จะสร้างเรือน่าเสียดาย เฮ้ก็เก็บกล่องไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมาก โอเคมันรีกันเลยผมสร้างเรือตะเวนเพื่อที่จะไป ส่วนใหญ่ผมจะเน้นลัสแต่ปรากฏว่ามันเลยมาแล้วเวลามันเลยผมก็ลัสศัตรูไม่ได้นะ เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่ในเวลาหนึ่งนาทีกว่าๆมันคงจะได้ป้อมตอร์ปิโดแล้วล่ะ สามนาที และได้จริงๆหรือเปล่าที่ผมทำนายเอาไว้นั่นไงได้จริงๆด้วย นี่ไงผมก็เลยรับศัตรูไม่ได้นะ นี่ไง แต่ผมก็ได้เก็บทรัพยากรของผมไปแล้วล่ะโอเคศัตรูก็พยายามจะเก็บของเขาแต่ปรากฏว่าผมได้ใช้เรือตระเวนกดดันมันกำจัดเรือของมัน มีคนถามว่าผมอัพเยอะสู้ได้ไหมก็ใช่ไงล่ะแต่ปรากฏว่าบางคนที่ผมเจอเนี่ยแม่งอัพอย่างกับอะไรก็ไม่รู้คือแบบ โอ พี ไปไหนโอเคมันเกือบได้กล่องโอเคต่อไปผมได้เวลาที่ผมต้องได้กล่องแล้วล่ะ ป้อมตะเวนโดของไอ้หาสมาพันธ์ก็ยิงไกลเกินไกลเกินไปแล้วล่ะ ผมต้องเอารถตระเวนเรือตระเวนผู้ผิดแต่เหมือนที่ดีโอเคเก็บได้ไหมได้ว่ะเย่เย่จริงๆถอยมา ต่อไปผมขึ้นชั้นสามผมยังขึ้นชั้นสามต่อแต่ผมต้องสร้างสุดหาห้าลงก่อนค่อยขึ้นและหานี่เอ๊ะหมอนี่ก็ขึ้นชั้นสามเช่นเดียวกันชิดไหมล่ะ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะที่อัดหนาไม่มีการบอกเวลาการอัดด้วยโอเค อ่าโอเคตามนั้น เอก็เอาเรือตระเวนมาเก็บกล่องปกตินะครับซึ่งการถ้าเราเก็บต้นต้นเกมเนี่ยเราจะได้เปรียบนะได้เปรียบมากๆถ้าเก็บก่อนศัตรูเนี่ยถือว่าได้เปรียบอย่างมากยิ่งเลย โอเคเก็บไปนะ โอเคนี่ผมก็อัพเอาทางเอาเรือจระเข้กับเอาเรือจระเข้ สองอู่เรือนะครับแล้วก็ป้อมตอร์ปิโดเพื่อไม่ให้ศัตรูมันมาลัชผมได้นะไอ้สมาพันธ์เรือสะเทือนน้ำเซมบกใครที่รู้ดีก็คงจะอย่างนั้นแหละ แข่งขันนี้ต้านเสียเปรียบแต่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะเวลต่ำเนี่ยต่อต้านได้เปรียบอย่างมากเพราะต่อต้านเนี่ยเรือของต่อต้านเร็วและสร้างเร็วกว่าสมาพันธ์แต่สมาพันธ์ถึงจะมาถึงมันจะมาแค่ลำเดียวก็จริงแต่มันถึกยิงแรงเนี่ยสิ ก็อยู่ที่ว่าอัพเรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนเพื่อปิด อ่าอู่เรือเรียบร้อยสมาพันธ์เนาะ เห็นไหมผมทำนายถูกเรือสะเทือนน้ำถูกมาจริงๆ แล้วก็เก็บกล่องไปและอีกอย่างนะถ้าแข่งขันนี้ถ้าแบบเราลัชไม่ได้ละแต่เราลัชมันเสร็จปั๊บ แล้วศัตรูมันมัวแต่สร้างฐานกลับคืนมาใช่ไหมเราสามารถใช้เรือลาดตระเวนเนี่ยเพราะเรือลาดตระเวนมันเร็วใช่ไหมถ้าใครไปยึดกล่องก่อนได้ว่าอย่าไปลำเดียวก็พอเดี๋ยวมันต้องมาเน้นจำนวนอ่ะเพราะว่า อีกฝูงจะอ่ะถ้าคนเอาเรือลาดตระเวนไปหกลำใช่ไหมอีกสามลำเป็นเหยื่อล่ออีกสามลำเก็บกล่องถ้าเราไปที่จุดก่อนมันจะเก็บจุดเป็นแบบนี้ ก็ตามนั้นนะครับแล้วก็เราสามารถคือเรือตระเวนเนี่ยมันเร็วมันไปที่มันถึงจุดก่อนมันถึงที่จุดก่อนศัตรูเนี่ยเมื่อถึงจุดปั๊บอย่าเอาไปแค่สองลำสามลำเอาไปสักสี่ห้าหกลำเลยเพราะเอาเอาครึ่งหนึ่งของลำไปล่อศัตรูแล้วก็ใช้เรือที่เหลือเก็บทรัพยากร นี่แหละคือเทคนิคการเล่นต่อต้านถ้าใครรู้วิธีเล่นนะ โอเคนี่อะไรเรือพิฆาตโอ้ชีตไหมล่ะเรือพิฆาตแรงแถมมันยิงรัวเกินมีตอร์ปิโดมีทั้งเทอร์โบกระสุนเทอร์โบไฟฟ้าของซูสอีก เรียบร้อยเรือเรียบร้อยไอ้ศัตรูมันก็เน้นแต่เรือเรือพิฆาต นี่ครับการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะ ยิ่งแค่กล่องแค่จุดเดียวก็เสียทรัพยากรไปเป็นพันกว่าเสียเป็นพันในที่นี้คือแบบสร้างแต่เรือไงล่ะ โอ้โหไม่ยอมหยุดด้วยดูมัน โอเคใช้เรือตะเวนป่ามันดีกว่า ทำ <laughs> อะไรไม่ได้จะไม่ใช้เรือตะเวนป่ามันดีกว่าง่ายสุดเลย โอเคนี่อะไรเอ่ยเรือพิฆาตมาอีกแล้วจะมาลักหนาไว้เรือพิฆาตถามจริงๆถามตรงๆหน่อยจะมาลักนักกันนักกันหนา โอเคแตกไปซะเอง ตามนั้นนะครับ แต่ผมได้เปรียบข้าศึกหรือศัตรูนี่แหละเพราะว่าผมเนี่ยได้กล่องเยอะกว่ามันแล้วก็ผมกำลังสร้างเรือแบบเต็มรูปแบบนะ อือโอเคก็ดีอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อีกอย่างก็ไป โอเคแล้วก็อีกอย่างนะถ้าใครจำคลิปเก่าของผมได้ผมเริ่มจะสร้างแต่ฮอมาช่วยสนับสนุนการโจมตี ในซีซั่นของแข่งขันทางเรือประมาณเอ่อกี่ซีซั่นวะซีซั่นที่สามได้มั้งหรือคลิปที่สามของแข่งขันทางเรือเนี่ยผมตอนนั้นผมไม่ใช้ฮอเพราะว่าไอหานั้นเป็น map เพราะมันเป็น map สั้นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น map สั้นและมันสามารถใช้ป้อมตอร์ปิโดช่วยได้แต่ยิ่งเป็น map ใหญ่แบบนี้นะฮอจำเป็นในการปราบเรือพิฆาตอย่างยิ่ง โอเค ส่วนในปั๊บบังเกอร์หยุด บังเกอร์แต่ผมส่วนใหญ่ผมชอบสอดแนมที่ศูนย์บัญชาการมันน่ะอย่างเช่นถ้ามันศูนย์บัญชาการชั้น สี่ผม โอ้ผมตกในวิกฤตกังวลเพราะมันสร้างได้เยอะกว่าและสามารถสร้างได้สามอู่เรือนะ โอเคแล้วก็นี่อะไรเอ่ยบูธทองปกติเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมาก สร้างเรือจะแบบเต็มรูปแบบฮอก็มีดีอย่างคือแบบมองเห็นระยะไกลแล้วก็สามารถใช้ฮอในการการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่ นี่ไงล่ะ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ฮอในการสนับสนุนการโจมตีด้วยล่ะฮอเนี่ยยิงเรือพิฆาตเข้ายากก็จริงแต่มันสามารถช่วยในการลดช่วยลดเลือดเรือพิฆาตก็ยังดีนะดีกว่า ไม่ดีกว่า มันก็ดีในการทำความเสียหายนี่แหละจบ โอเคดูสิโอ้โหเรือพิฆาตเรือพิฆาตก็ถึกเกินฮอยิงแทบจะไม่เข้าเลย เออคุณท่านผู้ชมก็รู้ไอ้หาบูนี้มันก็อะไรคนเหล่านี้มันก็โหดเหี้ยมเหลือเกินโหดเหี้ยมในที่คือแบบสู้ยาก โอ้ my god ไม่ล่ะแต่ฮอเนี่ยแต่ถ้าไอ้ที่เอาฮอเพราะว่าถ้า ฟังผมดีๆนะท่านผู้ชม ถ้ามันเอาเรือสะเทือนน้ำสิผมมันก็ดีเลยไหมล่ะคือแบบมันดีเลยในการสร้างเรือพิฆาตนะ คือแบบอ่ะตามนั้นคือแบบอูเรือหนึ่งอูเรือมันสร้างได้แค่หนึ่งหน่วยเพศของหนึ่งหน่วยนะอย่างเช่นอูเรืออย่างเช่นถ้ามันสร้างแต่ถ้ามันสร้างเรือพิฆาตหนึ่งเรือสะเทือนน้ำจะมาอีกหนึ่งอูเนี่ยมันก็เสียเวลาเปล่าๆผมก็สามารถสร้างไอ้เรือจระเข้มาเป็นเต็มรูปแบบนะ แต่ถ้ามันสร้างมาอู่เรือที่สามนะแล้วมันสร้างเรือสะเทือนน้ำสบกมาด้วยคือแบบอันนั้นแหละคือเจอผู้เล่นที่ฉลาดมาก ฉลาดเลยทีเดียว <laughs> นี่อ่านี่ไงครับ อ่าศัตรูก็กำลังจะวิกฤตกังวลสร้างป้อมตัวเพิ่มเติม ได้แปดกล่องนั่นแหละเอ้ก็ได้แปดโอเคได้แปด ประจำตำแหน่งสร้างเรือพิฆาตแบบเต็มรูปแบบโอเคแล้วก็ฮอกระจายไปแบบนี้นะเพราะว่าคอยเห็นว่ามันจะบุกทางไหนอย่างเช่นเพราะสาเหตุเพราะทุกอย่างในทางเรือเนี่ยถ้าเราตั้งรับตรงนี้แล้วมันบุกอย่างทะลวงตรงนี้เราก็แตกพ่ายมันเก็บเป็นเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดฮอมาอย่างนี้แล้วเห็นว่าบุกฝั่งไหนแล้วก็สามารถย้ายกองทัพแล้วไปตั้งรับไว้แล้วก็สามารถเตรียมการต้อนรับศัตรูได้อย่างง่ายดายโอเคตามนะจะบอกมันสู้ฮออย่างง่ายดายเหลือเกิน อุ้ยเกือบสอยฮอผมได้ได้ว่ะแม่งจะแรงไปไหน อันนั้นก็แรงเกินเรือสะเทือนนะเสือบกดูมันยิงดูมันยิงฮอผม ไม่เพราะอะไรหรอกไม่ใช่เพราะมันแรงไม่ใช่เพราะอะไรหรอกฮอผมไม่อัพเฉยๆ <laughs> จริงๆนะครับท่านผู้ชมฮอผมไม่ได้อัพ ถอยถอยไม่นะฮอค่ะ เล็กหนึ่งกล่อง ศัตรูก็แบบไม่ยอมง่ายเหลือเกินในหาศัตรูก็แบบไอ้นะส่งหน่วยมาอย่าง โอ้โหส่งมาทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โหเรือสะเทือนน้ำแต่ว่ามีดีอย่างอื่นคือแบบผมเก็บเรือสะเทือนน้ำเรือบกมันไปหมดเมื่อเก็บไปหมดฟ้ามันก็ไม่ได้เรือไปคาดไหมล่ะ ว้าว นี่ข้อดีของฮอนะครับท่านผู้ชมฮอเนี่ยลุมยิงอย่าให้ฮอยิงมั่วนะแนะนำอย่าให้ฮอมันยิงมั่วนะยิงฮอ
Oh my god!
เฮ้ยไอเรือพิฆาตเอาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยไม่ใช่แล้วสมาพันธ์โอ้ยเลือดสมิระเบิดก็เยอะเกิน โอ้โหกำจัดหน่วยไม่เห็นเท่าช่วยเห็นหรือเปล่าไปคะเดี๋ยวจะแค่สามหน่วยอยู่เป็นกองสามโดนหนึ่งตายไปสองอู้ มันไม่ใช่แล้วนะเรือพิฆาตมันไม่ใช่แล้วนะ ข้อดีของข้อดี ข้อเสียของเรือพิฆาตคือยิงอากาศไม่ได้มันดีตรงนี้แหละมันมีไม่ได้แต่เสือกมันดีตรงทางน้ำแบบเต็มรูปแบบนี่แหละ ไม่กอดไม่ล่ะ ก็ลอยไปนะครับแล้วก็ก็ดีแล้วที่เราทำลายเรือพิฆาตศัตรูนะเพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรในการสร้างเรือพิฆาตราคาสามร้อยยี่สิบเลยนะถือว่าราคาถือว่า ไม่น้อยเลยนะสามร้อยยี่สามร้อยยี่สิบเนี่ยไม่ถือว่าไม่น้อยนะเกม Art of War จริงๆก็คงสามร้อยสามหมื่นกว่ามั้งเรือลำหนึ่งกี่บาทว่าเป็นแสนเป็นร้อยล้านมั้ง โอเคเล็กจุดเดียวนี่ไงจุดนี้ก็โผล่มาพอดีและไอ้ศัตรูก็เน้นแต่เรือสะเทือนน้ำสะเทือนบก เทคนิคข้าใครไม่รู้เทคนิคนะ เรือจระเข้กำจัดเรือสะเทือนน้ำสะเทือนบกไปหมดปั๊บก็ให้ฮอเนี่ยกำจัดโจมตีเรือพิฆาตถึงแม้ถึงแม้เรือจระเข้แตกหมดก็ตามแต่เราสามารถกำจัดของมันไปด้วยนะคือแบบอ่ะเมื่อเรากำจัดเรือพิฆาตไปปั๊บ แล้วก็เหลือแต่ฮอถึงแม้ไม่มีใครยึดจุดก็ถ้าไม่มีใครยึดจุดก็จริงแต่เรามีฮอคอยช่วยไงล่ะคือแบบเราสะสมฮอไว้นี่คือเทคนิคการชนะ แข่งขันทางเรือในยุคปัจจุบัน ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนธันวานะครับท่านผู้ชม เอ๊ะเดี๋ยวมีแข่งขันคริสต์มาสหรือเปล่าอะผมว่ามันต้องมี เอ ไอ ถ้าผมจะไม่ผิดอาจจะมี เอ ไอ คริสต์มาสกับแข่งขันคริสต์มาสปีที่แล้วผมก็เคยลงคลิปไปแล้วล่ะ ปีสองพันสิบ ปีสองพันยี่สิบนั่นแหละ อือฮึโอ้ชิตไม่ล่ะ นั่นไง ไอหอต่อต้านอากาศยานสมาพันธ์ก็แรงเกินไปแล้วล่ะ ของต่อต้านเป็นแค่ป้อมปืน แม่งก็ยิงแรงเกิน โอเค อ่าชนะจีนะครับ และนี่ก็คือวิธีการชนะทางเรือ คือแบบเรือจระเข้กำจัดพวกหน่วยยิงฮอ และให้ฮอที่เหลือ และให้เจอจระเข้ที่เหลือ และให้ฮอโจมตีเรือพิฆาต เรือจระเข้แตกหมดก็ตาม แต่เรามีฮอเราสะสมฮอไว้ แล้วก็สามารถสู้ได้ โอเค อ่าจริงๆนะครับ นี่คือวิธีการชนะแข่งขันทางเรือ แล้วก็อธิบายวิธีการสร้างวิธีชนะของต่อต้านนะในเวลสูงในเวลต่ำเนี่ยเรือตะเวนลาสใช้ได้นะ แต่คุณจะต้องเน้น คุณต้องอัพด้วยล่ะ อัพความเร็วก่อสร้างและอัพความเร็วการผลิต ถ้าไม่อัพเนี่ยเราก็สู้ไม่ได้ ทุกอย่างอยู่ที่การอัพความเร็วนะในการแข่งทางนี้ ถ้าอยากเร็วทางเรืออัพทางเรือคือแบบอย่าลืมด้วยล่ะ อย่าเน้นแต่ความเร็วเน้นความถึกและ damage ของเรือด้วย โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะไว้แค่นี้แหละท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกัน เย้